โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับช่อง brees Channel อีกเช่นเคยเช่นเดิมนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการย้ายเซิร์ฟนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับเห็นอยากแบบไปเล่นกับสตรีมมงสตรีมเมอร์นะครับที่เขาย้ายเซิร์ฟไปนะครับว่าย้ายยังไงไปเซิร์ฟนู้นเซิร์ฟนี้นะครับแล้วก็ไปดัน rank เซิร์ฟนั้นเซิร์ฟนี้นะครับไปยังไงนะครับแล้วก็ข้อดีของการย้ายเซิร์ฟคืออะไรครับผมเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาไม่แยกมือถือกับคอมมันเองนะครับใครที่อยากเล่นแบบชิลๆไม่แยกมือถือกับคอมไม่ต้องทำบั๊กคอมให้ยุ่งยากนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมจะได้เข้าใจทุกอย่างนั่นเองนะครับวันนี้พี่มาสอนแบบละเอียดเลยนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์กันก่อนเลยนะครับเอื้อมมือไปกดไลค์ให้พี่หน่อยนะครับขอบคุณครับผม โอเคมาเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวิธีการย้ายเซิร์ฟย้ายยังไงนะครับขั้นแรกให้เราไปโหลด Free Fire มาก่อนนะครับถือว่าใครที่มีอยู่แล้วนะครับก็เข้ามาหน้าแบบนี้ได้เลยนะครับเข้ามารอหน้านี้ได้เลยนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมมาคืออะไรคือ Gmail หนึ่งรหัสนะครับที่ไม่เคยเชื่อมอะไรนะครับหรือว่า Facebook ก็ได้หรือว่ายังไงหรือว่า วี เค หรือว่า Twitter นะครับได้หมดเลยนะเพื่อจะเชื่อมเป็นบัญชีใหม่นั่นเองนะครับผมย้ำว่าพี่แนะนำให้ล็อกอินเป็นบัญชีพวก วี เค Gmail หรือว่า Twitter นะครับแล้วก็เป็น Facebook นะครับที่ไม่เคยเชื่อมกับเกมอะไรเลยนะครับไม่ไม่แนะนำให้เป็นตัวคนเนาะนะเพราะว่าเราต้องใช้รหัสนี้เล่นนะครับกับคนอื่นเพื่อจะเก็บเวลเพื่อจะซื้อของอะไรต่างๆนานานะครับผมอ่ะก็คือ เข้ามาที่แรกเนี่ยให้เรากดรูปคนก่อนนะครับอันนี้คือเราต้องไปเข้าไปเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับเข้าไปเปลี่ยนภาษาแล้วก็มาล็อกอินเป็นอ่า พวก Facebook พวก Gmail นั่นเองนะครับเรากดตามพี่เลยนะครับเข้ามาหน้าแรกนะครับกดที่รูปคนไปก่อนนะครับอ่าจากนั้นมันก็จะให้เรากดเริ่มเกมเราก็กดเริ่มเกมไปเลยนะครับจากนั้นก็รอสักครู่นะครับถึงขั้นตอนนี้นะครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเราก็กดตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะเหมือนเราสมัครใหม่นั่นแหละนะครับนี่แล้วก็กดยืนยันครับผมอ่าสามตัวเลือกเมื่อกี้เลือกอันไหนก็ได้นะครับจากนั้นก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกันนะครับผมก็ตั้งไปนะครับจากนั้นก็รอมันเข้าเกมนะครับทีนี้มันก็จะโดดร่มไปนะครับเข้าตัวเกมแล้วก็ให้เรากดออกนั่นเองนะครับแล้วก็รอ เข้าไปหน้าล็อบบี้นะเพื่อจะเปลี่ยนภาษาตามขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะครับผมใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยกอกลับแล้วก็ดูช้าๆนะครับผมรีกลับกอกลับก็ได้นะครับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับผมจะได้เข้าใจทุกอย่างเพราะว่าคลิปนี้พี่สอนละเอียดมากนะครับย้ำว่าสิ่งที่ทิ้งสิ่งที่ต้องเตรียมมานะครับก็คือจะมี Facebook หรือว่า ทวิต วี เค หรือว่า Gmail นะครับผมต้องเป็นบัญชีใหม่เลยนะครับย้ำว่าห้ามเป็นบัญชีที่เคยเชื่อมอะไรมาทุกอย่างเลยนะครับต้องใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอมันเข้าเกมสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่จะขอตัดมาตอนหน้าล็อบบี้เลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ก็มาอยู่หน้าล็อบบี้เป็นเรียบร้อยนะครับผมนะก็คือถ้าเข้ามาในส่วนรูปคนเนี่ยมันจะเป็นของเซิร์ฟไทยนะครับจากนั้นให้เรากดมาที่ฟันเฟืองนะครับนี่เลยตรงเปลี่ยนภาษานะครับมันจะมีภาษาอยู่ตรงนี้เห็นไหมภาษานะครับตอนนี้เป็นภาษาไทยอยู่นะครับให้เรากดเข้าไปหนึ่งทีครับผมปุ๊บนะครับจากนั้นมันก็จะมีให้เลือกหลายภาษาเลยไม่ว่าจะเป็นอังกฤษภาษาจีนภาษาโปรตุเกสอินโดเวียดนามนะครับผมโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแต่พี่จะบอกว่าถ้าเราไปเซิร์ฟสิงคโปร์ตามที่พี่บอกจะสอนในคลิปนี้ทำให้เรากดมาที่ตรงนี้เลยนะครับนี่อินโดนีเซียนะครับตรงนี้เห็นไหมนี่เลยตรงเมาส์พี่เนี่ยเห็นไหมพี่จุดให้ดูแล้วนะครับพอเราเลือกแบบนี้เสร็จนะครับกดตกลงครับผมกดตกลงตรงนี้เลยนะครับปั๊บแล้วก็กดตกลงอีกรอบนึงนะครับเขาก็จะบอกว่าต้อง restart เกมเพื่อให้การตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะครับผมเรากดตกลงปุ๊บจากนั้นเปลี่ยนภาษาแล้วนะครับทีนี้ให้เรานะครับผมให้เราอ่ายังไงอ่ะปัดจอออกไปเลยนะครับปัดจอออกไปนะครับแต่ว่าให้ล็อก logout ก่อนก็ได้ logout ก่อนดีกว่าปั๊บปุ๊บนะครับจากนั้นก็ พอ logout เสร็จให้ปัดจอแล้วก็เข้าใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอ่าพี่ปัดจอก่อนปุ๊บภาษาจะได้แบบเต็มร้อยนะครับเป็นจะเป็นภาษาอินโดนะครับทีเนี้ย เดี๋ยวพี่จะบอกขั้นตอนต่อไปนะครับทำยังไงให้เป็นภาษาสิงคโปร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวหลายคนจะงงว่าเฮ้ยพี่เราเปลี่ยนภาษาอินโดมันไม่เป็นเซิร์ฟอินโดเหรอครับมันไม่เป็นครับมันต้องเลือกให้ถูกวิธีครับผมอ่าต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยเดี๋ยวพี่จะสอนแบบละเอียดเลยนะครับในส่วนนี้ตามกันไปช้าๆนะครับทำตามช้าๆนะครับคลิปนี้พี่สอนละเอียดเลยนะครับย้ำว่าข้อดีของการย้ายเซิร์ฟคืออะไรนะครับผมนะคือนะครับผมไม่มี เอ้ยไม่แยกนะครับคอมกับมือถือนั่นเองนะครับย้ำว่าไม่แยกนะครับผมอ่ะโอเคตอนนี้ขึ้นภาษาอินโดเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนั้นให้เรากดเลือกที่สามจุดตรงนี้นะครับผมอ่ะทีเนี้ยน้องๆจะล็อกอินอันไหนก็สามารถล็อกอินได้เลยนะครับแต่พี่แนะนำล็อกอินเป็น Gmail นะครับเพราะว่า Gmail เนี่ยสมัครง่ายนะครับก็กดที่ Gmail ได้เลยนะครับผมอ่าจากนั้นรอสักครู่นะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขอเพิ่มบัญชีแป๊บหนึ่งนะครับอ่าพี่ขอเพิ่มบัญชีแป๊บหนึ่งนะครับพี่ก็ หามาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านี่โอเคเดี๋ยวพี่ใส่แป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคนะพอใส่ Gmail เสร็จมันก็จะถามอะไรต่างๆนานานะครับปุ๊บกดยอมรับไปนะครับโอเคนะครับจากนั้นก็รอสักครู่นะครับนี่นะครับโอเคนะครับตอนนี้พี่ล็อกอินด้วย Gmail เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษนะนะครับเรากดเข้าไปหนึ่งทีครับผมอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะมันจะมีเลือกภาษานะครับผมตอนนี้แหละนะขั้นตอนนี้แหละจำเป็นจริงๆนะครับต้องเลือกให้ถูกนะครับย้ำว่าต้องเลือกให้ถูกอันนี้เหมือนเดิมครับผมเลือกอันอันแรกหรือว่าอันสองอันสามก็ได้ได้หมดนะครับอันนี้แหละดูให้ทันนะครับแล้วก็ตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อพี่เอาชื่ออะไรดีชื่อนี้ละกันนะภาษาไทยนะครับผมอ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ brees channel นะครับโอเคจากนั้นกดตกลงได้หรือเปล่าอ่าซ้ำ brees channel หนึ่งโอเค โอเคได้ครับผมอ่าจากนั้นก็รอสักครู่นะครับพอเราตั้งชื่อเสร็จนะครับตั้งชื่อเสร็จก็รอสักพักนะครับมันจะมีให้เลือกภาษานั่นเองนะครับดูดีๆนะครับผมในขั้นตอนนี้นะครับมีให้เลือกสามประเทศนะครับชัดเจนเลยมีไทยแลนด์มีอินโดแล้วก็อันสุดท้ายคือสิงคโปร์นั่นเองนะครับย้ำว่าอันสุดท้ายเป็นสิงคโปร์ให้เราเลือกที่สิงคโปร์ถ้าเลือกอันแรกก็จะเป็นไทยแลนด์เลือกอันสองเป็นเซิร์ฟอินโดนะครับใครอยาก warp ไปเซิร์ฟไหนก็สามารถได้ปกตินะครับแต่พี่แนะนำให้ไปเซิร์ฟสิงคโปร์นะเพราะว่าสตรีมสตรีมเมอร์เขาเล่นกันเยอะนะครับผมนะแล้วก็กดอันนี้ไปเลยปั๊บแล้วก็กดโอเคนะครับทีนี้ก็รอดูนะครับว่ามันจะเข้าเซิร์ฟสิงคโปร์หรือเปล่านะครับถ้าเข้าเซิร์ฟสิงคโปร์เนี่ยกิจกรรมต่างๆมันจะเป็นของเซิร์ฟสิงคโปร์เลยมันจะมีไม่มีกิจกรรมแบบเซิร์ฟไทยนะครับย้ำไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมน้องๆจะได้เข้าใจนะครับผมนะย้ำว่าเขาไม่เขาไม่แยกคอมกับมือถือนะครับในส่วนเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับบอกเลยว่า ลง rank สนุกแน่นอนโอเคนะครับพอถึงหน้านี้กดกลับได้เลยนะครับมันก็จะเด้งมาหน้าล็อบบี้นะครับผมจากนั้นรอสักครู่นะครับผมรอสักครู่นะ นะครับโอเค นะครับนี่มาเรียบร้อยนะครับผมขอรับชุดก่อนละกันชุดฟรีนะครับผมอ่าสวมใส่ไปเลยนะครับอ่ะใครไม่เชื่อว่าเป็นเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะนะครับเราต้องดูตรงตั้งค่าตรงฟันเฟืองนะครับปุ๊บนะนี่เอ้ยสิงคโปร์นี่เลยของแท้แน่นอนดูรูปโลกได้เลยสิงคโปร์ครับผมชัดเจนนะครับผมแค่นี้นะครับแค่นี้เองง่ายๆเลยนะครับย้ำว่าง่ายๆเลยส่วนกิจกรรมก็จะเป็นของเอ่อ เซิร์ฟสิงคโปร์เลยนะครับนี่สังเกตดูได้เลยนะครับเห็นปะนี่เลยเห็นไหมไม่เหมือนเซิร์ฟไทยเลยนะครับไม่เหมือนเซิร์ฟไทยเลยนะเห็นปะมีตัวละครใหม่ด้วยนะครับโฮเมอร์นะครับในราคาสี่ร้อยเพชรนะครับเป็นกิจกรรม top up นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ยู ไอ ดี พี่ก็ตามนี้นะครับใครที่เล่นเซิร์ฟสิงคโปร์อยู่สามารถ add พี่มาได้เลยนะครับไว้เล่นกันพูดคุยกันลง rank กันนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการย้ายเซิร์ฟนั่นเองนะครับใครอยากย้ายมาเล่นในส่วนเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับที่สตรีมเมอร์เขาเล่นกันเนี่ยนะครับก็อย่าลืมทำตามคลิปที่พี่บอกเลยนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือจะมี Gmail หรือว่า Facebook ใหม่หรือว่าเป็นในส่วนทางด้านของ Twitter วี เค เป็นอันใหม่ไม่เคยล็อกอินอะไรเลยนะครับผมก็สามารถมาทำได้เลยนะครับโอเคใครทำได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยแล้วก็ใครติดปัญหาอันไหนยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่า สวัสดีครับ